สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้จินสิพามากินไก่อุบ ไก่อุบแซ่บๆเลยจ้า ใส่ขิงหอม ขิงหอมตะไคร้นะจ๊ะ มีขิงกับตะไคร้นะจ้า ก่อนกินจินจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆจ้า มาแซ่บๆกันเลยจ้า มื้อนี้มีข้าวเหนียว กินข้าวเหนียวทุกมื้อเลยพี่น้องเอ้ย ผักก็บ่มีหยังหลายดอก มีถั่วพูกับผักกาดขาวเนาะจ้ะ มันขาวไปเบิดเลยตรงนี้ก็ <laughs> ผักกาดขาวเนาะ เอามาประดับไปนั่นแหละ มากินกันเลยจ้า แซ่บๆเลย ไก่อุบเนี่ย ซดน้ำ ใส่ขิงนำจ้ะ ไก่อุบหอมขิงหอมตะไคร้ อู้ แซ่บ กินกับข้าวเหนียวนี่สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าคนมักกินเหล้าอะ เอาไปเฮ็ดกับแกล้มก็ดีที่สุด ไก่เหลือง หอมมากเลยจ้ะ เนี่ย เนื้อไก่เน้นๆเลยพี่น้องเอ๋ย เนี่ย มันใส่ขมิ้นนะ มันก็เลยเหลือง น่ากินจินวะ นี่ไงจ้า นี่ไก่เหลือง <laughs> มากินกันเลยจ้า แซ่บๆเลย ขิง จินใส่ขิงนำจ้ะ ทุบขิงใส่ หอมมันๆน่ะจ้ะ แซ่บไปเลย ใส่ขิงเยอะๆ แซ่บ ตะไคร้ หอมๆเลยจ้า นี่ จินสิมักกินเล่น กินกับข้าวก็ได้ ถ้าเป็นไก่ใต้น้ำก็แซ่บนะจ๊ะเนาะ แบบของอีสานบ้านเฮาอะจ้ะ แซ่บ ผักกาดขาว มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกัน หอม หอม หอมขิง อร่อยสุดๆ <laughs> ไก่เหลืองมันจะแซ่บ น้องจินน่ะมักกิน จินสิเฮ็ดให้เคิ่งโต น้องชายคนที่เคยมากินข้าวกับจินน่ะ มักกินเด้อจ้ะนะ เดี๋ยวจินสิเฮ็ดให้ก่อน <laughs> หนังเนี่ยแซ่บ อร่อย อร่อยจ้า นะ ข้าวบ่กินแล้วบัดนี้ <laughs> กินไก่เลยเนาะ ข้าวเหนียวบักหลายเลยพี่น้องเอ้ย มาแล้วจ้า เพื่อนท่านกินข้าว ขิง ขิงเนี่ยจินมัก ผัดขิงก็แซ่บนะจ๊ะ บางคนเพิ่นก็บ่มักขิง นี่เลยจ้า <laughs> สุดยอด มาแคะกัน ขิง ตะไคร้ หนังมันก็แซ่บไก่แบบนี้จ้ะ ไหนล่ะ ที่มันติดหนังมันน่ะก็แซ่บ หนังไก่ นี่เลย เดี๋ยวนะ หลายหลายพี่น้องเอ๋ย นะ อิ่มแล้วจ้ะ กินไก่เล่นเนาะ ข้าวกินนิดเดียว <laughs> แซ่บอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวจินสิเฮ็ดวิธีทำ เดี๋ยวจินจะลงคลิปวิธีเฮ็ดให้เบิ่ง บ่ยากหรอก ง่ายๆ หอมแซ่บด้วย อิ่มแล้วจ้า สำหรับคลิปกินไก่อุ๊บเนาะจ้ะเนาะ อู้ จินมักกินอยู่เด้ไก่อุ๊บ ไก่ใต้น้ำเสีย แต่ว่าจินบ่ได้เฮ็ดเนาะ ไก่ใต้น้ำเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้จินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้จินแหน่เด้อ ช่องน้อยๆ สิละพี่น้องเนาะ ผิดประการใดหยังจั่งใดก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเด้อจ้า สิให้แก้ไขหยังแบบใดแบบใดก็คอมเมนต์ไว้นะจ้า เดี๋ยวจินสิไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะจ้าเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ